อ้าว สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่กิฟมีไดโนเสาร์มารีวิว วันนี้เป็นไดโนเสาร์ตัวเขียวเลย มาดูซิว่าทำอะไรได้บ้าง อันนี้นะคะ มีสวิตช์อยู่ข้างล่าง ไว้เปิด อ๋อ ร้องได้ เดินได้ อุ๊ยไฟมีตา ตามีไฟสีแดงด้วย ไดโนเสาร์บุกเมืองแล้ว มีเพื่อนมาอีกหลายตัวเลย นี่
ว้าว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  เน็ต แอป เน็ต นี่คนเดียว ไม่ ไม่ต้องไม่บอก ที่ไหนมาบอก ไม่ต้อง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ